เพลงเพลงนี้เพลงเงียบ
เออเด็กดังแน่เอาดิ
เอาเลยนะ
เออ เอาสิ ปากเลย
ร้องแล้ว
ร้องอะไรยังไม่ได้ยินเลย
หายเพลงเงียบจะมาร้อง ไม่เป็นไร ไม่ไม่ถือ
ก็กูถือนี่ไง
ไปไปไปกลับไปแล้วไป
นี่
ปล่อยเธอปล่อยพ่อฉันไปหาแม่ฉันเธอ
จะบอกให้รู้นิดยะสาวเมืองพม่าเสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครหรอกโว้ย
โอ้โหพูดแบบนี้
ทำไม
นี่คุยดีๆด้วยแล้วเนี่ย
ไม่ทำไมอ่ะ
พูดแบบนี้หมายความว่าปล่อยให้ไปใช่ไหม
ไม่ให้อ่ะ
แล้วมีเรื่องนะเว้ย
มีก็มีสิวะ
อ่าไปลูก
เอาสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวจะให้ออกจากวัดตะเคียนไม่ได้เลย แล้วนี่
เธอไม่ถิ่นมันนะ
ลูกคนรักเด็กอ่างทองด้วย
คิดว่าเป็นลูกมารักคนเดียวไงวะ เจอ
นี่พ่อ
กูก็ลูกมอนรักมันโว้ย
อะไรมึงเกี่ยว
เป็นไรเนี่ย ลิ้นเป็นไร
ลูกติดไงเออ
เออ
ลูกศิษย์ เล่นเป็นลูกสัตว์
มึงก็จ่อกูจังเลยไอ้ก้า
อะไร
มึงหันไปที่อื่นหาจ้ำมันไปปักอะไรมามั่ง
เย็นๆนะ
กูก็ยิ่งกลัวปากกูอยู่
พ่อจ๋าแม่จ๋า
โอเค
ก้าอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาตามหาพ่อถึงเมืองพม่า พอมาเจอพ่อ ไม่คิดเลยว่าพ่อเนี่ยจะมาหนีแม่มามีเมียใหม่
ไหน
เนี่ยทำให้กล้าต้องเสียน้ำตา เพราะว่าสงสารแม่ แต่ว่ากล้าเป็นคนด่าไม่เก่งว่าจะลองร้องด่ากับนางเปลฟ้าสักหน่อย
บ้านของเรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โต เป็นตึกบังกะโลแต่ยังไม่มุงหลังคา
ไอ้บาสกูบอกแล้วไงอย่าเอาหมาขึ้นลงลิเก
เออ
หายอีกเยอะ
ใครวะ
ไป
ลิเกแยกกันนี่
สันขวานจริงๆอัปมงคลที่สุด
เออ
ตัวปาก
หมาเหรอ
กูเนี่ย
เอาเสียงมึงเหรอ
อ่ะดีๆก่อนเดี๋ยว
เออว่า ดี
เดี๋ยวจะมีเรื่องละ
ไม่ว่าไปค้างหาลูก
พ่อจ๋าแม่จ๋า ก้าเป็นคนด่าไม่ค่อยเก่ง
กล้าไปลูก
ว่าจะ เฮ้ยอยากด่าไฟฟ้าว่ะ
มึงก็ด่าไปสิ
ด่าไม่เป็น
เอากูด่าไม่เป็นได้ไงมึงจะด่ากับมันอยู่แล้วเนี่ย มึงเสียเปรียบเขาอย่างเงี้ย
เอายังไงอยากอยากแบบ พูดแบบว่าอะไรก็ได้ให้มันสะใจหน่อยมันให้มันรู้สึกสะใจว่าเราชนะอ่ะ
ให้มันสะใจไปเลย
อยากด่าจริงๆ
มึงก็ด่ามันไปเอาอย่างนี้มึงด่ากูกูด่าเองแต่ว่ามึงทำท่าทาง
เออ พูดอะไรก็ได้
รีบซิงนะ
ทำไม
เออ
เฮ้ย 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 อีเบฟ้าอีเบฟ้ามึงดูสิเนี่ยกูอดหลับอดนอนทำงานงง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 ทำทั้งกลางวันทำทั้งกลางคืนขับรถอีกนี่กูอดนอนมาตั้งหลายวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ด่าเปลวฟ้าไม่ได้ให้มาตัดพ้อ มาบ่นอะไรเนี่ยความในใจเหรอ
เปลวฟ้า เปลวฟ้าคนอย่างมึงอะภาษาไทยนะกูด่าไม่พอหรอกกูจะบอกให้กูจะด่าเป็นภาษาอังกฤษเจ้าแต่ตาเจ้าแต่เออนี่แค่นี้มันยังไม่พอกูจะบอกให้กูต้องเจอภาษาอินเดียภาษาอินเดียอินเดียปฏิกาจะกุชุมาติกาจะมาเจอในก็จะมาจะก็จะมาถึงก็จะมาจะมาจะว้ายนี่กูจะบอกให้นะนี่นี่กูมันอยู่พม่ากูก็จะด่ามันภาษาพม่าด้วยงั้นจะมันเป็นคนมันจะมันชื่อคนจะมาจะรักชื่อคนมันจะถึงแล้วใจต้องใจก็มาถึงก็ทักเฮ้ยเอาแต่เขาจะมาจะเจอกัน
กล้า ไอ้กล้าหน้า โอ้โห
นี่กูจะด่าภาษาอังกฤษด้วยนะกูบอกให้ก่อนนะว่ากูเนี่ยภาษาอังกฤษกูก็ได้นะเว้ยเพราะกูต้องไปเที่ยวต่างประเทศมันเว้ยเนี่ยคือมันจะอ่านสุดว่าฟังเอ๋มันจะโก้สุดแอมันมันมันไม่เป็นจุดใจประมาณที่สัตว์มันจะสั่งแล้วสักวันเสร็จแล้วมาสั่งสั่งสั่ง
อ้าว มันหยุดตั้งนานแล้ว
ไอ้กล้าติดลมแล้วเพราะว่า
เมื่อยหน้ามากเลย ไม่ถามมันดีกว่า เจ็บไหมล่ะ เมื่อได้ยินไหมไม่ได้โฟนไฟไฟ
เอามา ภาษาไทยพอแล้ว
เออไม่ได้โฟนไฟ ว่าจะร้องด่าเปรียบฟ้าสักนิดนึง
มัน มันด่าภาษาอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ยังไง ตะคิวกินหน้ากูแล้ว ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กล้าหน่อยได้ไหมครับ
อุ้ย
โอ้โห
ชอบมากเลยที่โฟนไฟ
โอ้ยกล้า
คุณพี่คะ
ไม่หมดของเราก็มี
มันหาพวกได้เราก็หาพวกได้เหมือนกันคุณพี่ เมื่อกี้มันด่าฉันเจ็บมากเลยค่ะ
<laughs> เราต้องด่ากลับ
เปลวฟ้ายอมไม่ได้ค่ะคุณพี่
ไม่ได้ขอขาหาเสียงเลย
มันมี
อีพายจะแดกหัวแม่แล้วน่ะ ปากขนาดนี้
ต้องมายุ่ง
เฮ้ยอย่าไปช่วยมันดิ ศัตรูเรา ปล่อยดิดูดิจะมีพวกไหมอ่าไหนดูสิ
กราบเรียนท่านคณะเจ้าภาพนะคะ
ไม่มีใครสงสารหรอก
สวัสดีคณะเจ้าภาพนะคะ
ผัวเขาเองก็ยังไม่สงสารเมียเขาเลย
เฮ้ย
บ้านมันอยู่แฝดหรือเปล่าคะ
เออเฮ้ยไม่ต้องเปฟ้าจ๋าเปฟ้าเสียไปเลยเมื่อกี้ตบมือกันครึ่งเลยใช่ไหม
เฮ้ย ไปก่อน
ที่เหลือบรรดามีเมียพี่เยอะแยะเดี๋ยวตบให้ เธอจ๋าอยู่ไหนมายกมือขึ้น ที่ผ่านถ้ายกกูงานเข้าแน่เลยนะอย่ายกกันนะครับจุ๊จุ๊จุ๊
อย่างนี้อยากแสดงตัว
เฮ้ย
มันเป็นกัน
คนไหนวะพ่อเขาบอกเมียเขาอะ
นี่ไงเสื้อแดงเนี่ย
คนไหนฮะ
หมวกแดง
เอาพัดปิดหน้าด้วยเหรอ ฮะ
ปิดไว้เดี๋ยวน้ำเพชรรู้
แล้วนั่งไม่ปูเสือด้วย
คุย
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่
อ๋อรีบรีบรีบโอเค มาไม่ได้ก็พี่
แต่เก้าอี้ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่
เอาละ
คุณพ่อคุณแม่
มันจะแย่งเพลงกูป่าวะ
ทำไม
ค่ะ กราบสวัสดีนะคะ วันนี้เปลวฟ้ามีผัวกับเขา มันก็จะไปแย่งผัวเปลวฟ้ากลับคืนไปนะคะ ถ้าหากว่าใคร ที่เลือกเปลวฟ้าอยู่ข้างเปลวฟ้าวันนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ ขอค่ะ แก้วหูจะแตกค่ะ
ดังสนิทเลย
เห็นมีตบอยู่สิบห้าคน ดังดังตรงไหนอะ
วันนี้ คนที่มาในวัดตะเคียนวันนี้นะคะ
สำเนียงคุณคุณ
ใคร เจ้าภาพหรือคนดูทุกคนที่เลือกดิฉันนะคะเบอร์จูนดิฉันบุญราคีค่ะ ถ้าใครเลือกดิฉันนะคะ ดิฉันบุญราคีอยู่พรรคเดียวกับวุ้นเส้นนะคะ
เอาดึงกูเข้าไปยุ่งด้วยดูดิอ่ะนี่ดูดีๆนะ
ไม่กินวุ้นเส้นเลย
ให้ต้องต้องมีติดกันด้วยอ่ะดู
รับรองว่าแถวยานบานนี้ น้ำก็จะใสไฟก็จะสว่าง พัดฉันแล้วก็จะดีนะคะถนนก็จะดีนะคะไฟก็จะสว่างน้ำก็จะไหลปึ๊ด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 
ดูสิแม่งจะเหนื่อยตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้จะลงอะไรเนี่ย
โอ้โหนี่มันคนส่งเมืองพม่านี่หว่า
น้ำจะใสไฟสว่างหนทางจะดี ก็รีถูกค่ะ
ไม่มีใครเลือกหรอก
แยกทางเลยเพื่อน
เฮ้ย ไอ้ไก่กบ
เห็นของถูกไม่ได้
อะไร เฮ้ยมานี่ดิ
เออ
ไปเลือกทำไมเล่า
กูเลือกเขาแล้ว
จะไปเลือกเขาทำไม
เลือกเขาแล้ว
เลือกเขาไม่ได้มึงมากับกู
ฮะ ใช่กูเลือกกูเลือก
มึงมา
เลือกเร็วเลือกเร็ว
กูเลือก
แล้วไปเลือกพรรคนั้นได้ไงอ่ะ
มันมีมันมีครองถูกนะ
ของถูกอะไร
คือเลยกูพอกูจะไปเป็นลูกค้า
มึงก็กินเบียร์นี่หว่าเนี่ย
ไปเป็นลูกค้าอะไรอะไรถูกเนี่ย
อะไรอะ
แล้วไปเลือกเขาทำไมเพราะอะไร
เพราะว่ากูได้เป็นเองไง เข้าใจไหม
ดีเป็นเกียรติของวงตระกูล
อะไรถูกนะ
ตรี
แล้วจะได้เป็น
เอ๊ะ
มึงรู้ไหมเนี่ยเอดคืออะไรอ่ะ
เอ๊ะคืออะไรวะ
เอดยิ่งกว่ามะเร็งอีก
อย่างนี้ในการศึกษาเข้าไม่ถึง
เออแล้วมึงคิดว่าเป็นอะไร
เป็นเอกอัครราชทูต
ไม่ใช่
โอ้ยโง่
โอ้
เร็วกล้า
เพลง